ไม่ใช่หมายเลข16ครับแปด
มาต่อกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ หลังจากที่การแข่งขันในครึ่งเวลาแรกผ่านไปแล้ว ก็ผลการแข่งขันระหว่าง สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือว่าสจล.กับ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเสมอกันอยู่0-0นะทั้งสองฝ่ายยังไม่สามารถทำอะไรกันได้นะครับ นี่นะครับก็ อยู่ที่ สนามฟุตบอลรฟม.นะครับซึ่งก็ต้อง ขอขอบคุณทาง เจ้าของสนามด้วยมีคนมาออกกำลังกายกันวิ่ง รอบทะเลสาบนะ นี่นะฮะ ก็คนมาวิ่งออกกำลังกายกันนะครับ ตรงด้านหน้านี่ก็จะเป็นถนนพระรามเก้านะฮะ ตรงนี้เป็น โรงแรมอะไรไม่รู้โฮสเทล ชื่อโรงแรมอะไรไม่รู้
ล้ำหน้าไปก่อนนะครับโอ้โห บอลกันมาได้จุดโทษ
XXX Hotel โรงแรมอะไรไม่รู้ ตรงนี้เป็น มาจากแยกอสมททางนี้ก็ตามที่บอกจะไปห้วยไปทางบางกะปิไปห้วยขวาง ไปทาง คลองตันนะนี่ก็
ล้ำ
ทางเจ้าภาพก็
8นะครับหมายเลข4ของมสว
อำนวยความสะดวกด้วย การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยอำนวยความสะดวกด้วยรถ ambulance นะครับ เพื่อมีกรณีที่ นักกีฬาได้รับบาดเจ็บหรือว่ามีผู้ชมอะไรก็แล้วแต่ที่แบบว่า ต้องการความช่วยเหลือในการปฐมพยาบาลนะครับ
บอลได้
บางทีเนี่ยผมก็เคยไปนะ บางทีเนี่ยหน้ามืดเลย <laughs> ก็ได้ลักษณะแบบยาดมนี่แหละนะ MRTA Rescue นะครับก็ ต้องขอขอบคุณทางฝ่ายจัดการแข่งขันด้วยนะครับ ตอนนี้สกอร์ยัง 0-0 อยู่ นะ ลาดกระบังกำลังตั้งรับอยู่นะตอนนี้มสว เข้าไปโมงแล้วครับโอ้โหลาดกระบัง
ยังสกัดไปได้
ยังดันออกมาได้นะครับ
แล้ว
ครึ่งหลังแล้วนะ ดูว่าจะเป็นยังไงกันต่อไป
เตะ
ตอนนี้ก็
ขึ้นมาครับ
ท่ามกลางผู้ชมของทั้งสองฝั่ง
แล้ว
นะครับแล้วก็
จ่ายมาลูกนี้แหมตีแม่นนะ
ทางฝั่งนี้เป็นมสบ
เดินใส่แล้ว
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ ลาดกระบังมีโอกาสได้บุกขึ้นมาแล้วนะฮะ
ย้อนกลับไปเล่นที่ผู้รักษาประตู
แล้วก็ทางนี้เป็น ของทางสจล.
ไปที่
ลาดกระบังนะฮะ ก็รู้สึกว่า
หมายเลข 16ครับ
ตอนนี้
ผ่าน
เริ่ม
29
ครึ่งหลังมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ
เอาไม่ข้าม
เริ่มครึ่งหลังมาได้สักพักหนึ่งแล้วบรรยากาศก็ยังถือว่า ยังศูนย์ๆอยู่นะฮะ
ลูกนี้
<laughs> สมกับเป็นคู่ชิงซะเหลือเกิน
จะเป็น
ขออนุญาตผู้ตัดสินครับทางมสวขออนุญาตเปลี่ยนตัว
มสวเปลี่ยนตัวนะครับ
ยังครับยัง
มสวกำลังจะเปลี่ยนตัวแต่ว่า นี่นะฮะมันเป็นบึงขนาดใหญ่เลย ผมว่าวิ่งออกกำลังกายรอบหนึ่งนี่น่าจะได้หล
เป็นทางมสวนะครับได้ลูกตั้งเตะ
ายกิโลอยู่ นะเป็นระยะทางนะ คาดเดาด้วยสายตาเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมไม่รู้ว่ามันไปถึงไหนแต่ว่าเห็นคนอยู่ตรงนั้น
เปิดเข้ามา 44 โมง
คาดเดาด้วยสายตาน่าจะประมาณสัก
นะครับ
เกือบ2 กิโลเมตรนะถ้าวิ่งได้รอบหนึ่งหรือว่าเดินได้รอบหนึ่งก็ถือว่า
ได้ฉลับ
ได้ออกกำลังกายแล้วบรรยากาศชิวๆอย่างเงี้ยเย็นๆอย่างนี้ด้วยนะวันเสาร์ที่5 เมษายน 2568 นะฮะตอนนี้นะ
ลูกเตะมุมนะครับของทางมสวนั้นจะ ทำการ
เย็นๆนะ
เปิดเข้าไปโดยผู้เล่นหมายเลข6นะครับก้องล่า
หมายเลข 6
เหล็กกล้า
ลาดกระบังมสวได้ลูกเตะมุมนะครับ
ปั่น
แล้วก็โอ
โค้งมา
้ ลาดกระบังเตะออกมาแล้วครับเตะเวิร์ดมาแต่ว่า
ลูกนี้ ยังไงฮะ ไม่มีคน rebound ฮะ
เอาละครับ ตอนนี้ลาดกระบังได้บุกขึ้นมา ทางฝั่งของมสวแล้วมสวยัง เหนียวแน่นอยู่นะฮะ
อยู่ที่หมายเลข44นะครับมองข้างในจะเปิด
โอ้ย มีการปะทะกันนิดนึงนะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับบอล
เชิญแพทย์สนามครับ
เชิญแพทย์สนามนะ แพทย์สนามกำลังถือขวดน้ำลงไป2 ขวด ไม่มี อะไรมาก ลาดกระบังกำลังจะเปลี่ยนตัวแล้วครับนี่ เดินไปชิวๆเลย
ขออนุญาตผู้ตัดสินครับสจลขออนุญาตเปลี่ยนตัวผู้เล่น
หมายเลข9
นำหมายเลข8ออก หมายเลข9เข้าแทน
เนี่ย เห็นไหมฮะ เยี่ยมเลยนะฮะ นี่
รองศาสตราจารย์ดรปิยะอยู่ภาควิชาโทรคม
สตรนะครับได้ลูก
อ๋อ เยี่ยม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 เนี่ยท่านศาสตราจารย์ก็มาเล่น
ผู้เล่นหมายเลข 15
รอง
รองศาสตราจารย์
ศาสตราจารย์ ดร
รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ อยู่ภาควิชาวิศวกรรมโทรคมนาคม
ลูกนี้ ฟาวล์ครับ
คณะวิศวกรรมศาสตร์นะก็ให้เกียรติมาร่วมเล่นด้วยนะ มีหลากหลายกันนะครับก็
ยิงขึ้นมาโดยหมายเลข 16นะครับออกไปที่
เนี่ย
66แจ็คสเกตเชอร์ หมายเลข 8 ลากบอลขึ้นมาส่งต่อให้18ถึงต่อที่เพื่อน
ดูบรรยากาศ เมื่อกี้นี้ลงสนามไปรู้สึกว่าได้ออกยืดเส้นยืดสาย
ก็เป็นเกมในการจับสลับตัวเนื่องจาก
ข้ามไปนะครับเป็นลูก
แมตช์การแข่งขันเนี่ยทีมเราเป็นรองมสวนิดๆเรา
ของมสว
ครับ
เลยใช้ทักษะในการเปลี่ยนตัวเพื่อดูเวลาด้วยในการเซต
ได้โยนขึ้นมาอยู่ที่หมายเลข10
บริหารนักเตะ
เกมครับ ครับผม
ขึ้นมาให้
ครับผม
rotation เอาละครับตอนนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์เพียงแต่นิดเดียวนะเพราะว่าบอลกำลังสนุกเลย
ครับผม
นะบอลกำลังสนุกเลย เอาแต่พอหอมปากหอมคอนิดๆหน่อยๆนะตอนนี้ก็ เร
ลูกิ่นี้จับได้ทุ่มมาหมายเลข 4
มเย็นแล้ว <laughs> เริ่มเย็นแล้วไม่มีแดดแล้วตอนนี้ไม่มีแดดแล้ว หมอสวยัง
แล้วจ่ายเข้ามาลูกนี้หมายเลข18 เทิร์น
ขึงเกมอยู่ หน้าปากประตูของลาดกระบัง
อยู่ที่หมายเลข8 ยิง
เจ็บใจมาแต่ว่าโดนผู้เล่นของลาดกระบังนะครับ
แผงหลังของสตรนี่เยอะจริงๆ
เอาละครับลาดกระบังได้ขึ้นไปทางปีกขวาแล้ว
แล้ว ทิ้งมาลูกนี้
หมอสวสกัดไว้ได้
บอลให้
ลูกออกลาดกระบังได้ทุ่มนะได้ทุ่มนะ มีโอกาสแล้วฮะ
จะโดนสวนกลับครับ
ลาดกระบังมีโอกาสบุกแล้วครับ
ผู้ตัดสินครับ มีผู้เล่นบาดเจ็บครับ
มีผู้
ทาง มสวขออนุญาตเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ
เล่นของลาดกระบัง
แบบเปลี่ยนผู้เล่นหมายเลข
นอนอยู่ตรงนั้นนะ ตรง
18ออกนำหมายเลข11เข้าเล่นแทนนะครับ
ก็บอลก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับเพราะว่า บอลอาวุโสก็สูงอายุค่อนข้างสูงอายุเนาะ เรื่องของรายละเอียดของตัวผู้เล่นนี่บางทีเนี่ยมีหลากหลายรุ่นอายุนะ ก็ <laughs> ค่อนข้างซับซ้อน <laughs> ผมก็ มีรุ่นอายุต่ำสุดเท่าไหร่ครับพี่
30ถึง34
30 ถึง 34มีจำนวนกี่คนกี่คนก็ว่ากันไป
แล้วก็ ลงในสนาม2คนแล้วก็35ถึง39
<laughs>
อีก2คนในสนาม แล้วก็40ถึง45ลงในสนาม3คนแล้วก็
อ๋อ 45ขึ้นจะลงกี่คนก็ได้
45ขึ้นลงได้3คน ครับผม
<laughs> ถ้ามีพยาลงก็ลงไปเลยอันนี้40เท่าไหร่ครับเนี่ย
ผมเล่นในเลท45ขึ้นครับ
45แต่ว่าอายุจริงๆอายุจริงเอาจริงเลย
61ครับ
61 <laughs> เล่น45กับ61เนี่ยห่างกัน
ไม่
15 ปีนะ15 16 ปี16 ปีเรียกว่าอากับหลานเลย <laughs> ถ้าว่ากับ35เนี่ยน่าจะพ่อกับลูก
ไม่ผ่านหมายเลข16 ครับ
<laughs> เพราะว่าลูกชายก็อายุเท่าไหร่แล้วลูกชาย
28ย่าง29
28ยัง29 <laughs> พ่ออายุ61นะเนี่ยยัง ดูเลยยังแข็งแรงเลย
มาได้มา
นู่นน่ะ แข็งแรงหมดเลยเนี่ย ทุกคนทุกท่านที่มาเนี่ย
อาจารย์ก็50กว่า
50 กว่านะอาจารย์ก็50 กว่าแล้ว <laughs> ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดา
อาจารย์สอนสถาปัตย์
อ๋ออาจารย์สอนสถาปัตย์เคย
ครับอยู่คณะสถาปัตย์
อยู่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะ อะไรครับ
แล้ว
ดูบอลกัน
ลูกนี้ตัดข้ามมาที่หมายเลข 6 จะยิงไม่ได้
โอ้โหมอสวล็อกได้แต่ว่าลาดกระบังยังเหนียวฮะ ลาดกระบังยังได้ครับลาดกระบัง มอสวเตะดี
โอ้ลูกนี้ บล็อกได้สวยครับ
มีการ
ขออนุญาตผู้ตัดสิน
บล็อก
ทางด้านสจรขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ
ลาดกระบังเปลี่ยนตัวผู้เล่นอีกแล้วฮะ
ขออนุญาตผู้ตัดสินครับ ขออนุญาตผู้ตัดสินครับสจรจะเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ
สจรเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ อ่ะ
ผู้ตัดสินครับ
ผู้ตัดสินน่าจะยังไม่ได้ยินเสียง
ขออนุญาตผู้ตัดสินครับ
เติมใช่ไหม
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ผู้ตัดสินครับ
ไม่ได้ยิน
ขออนุญาตผู้ตัดสินครับ
ผู้ตัดสินไม่ได้ยิน
ขออนุญาตผู้ตัดสินครับ
พอเปลี่ยนผู้ตัดสินได้ยินละ
ผู้ตัดสินครับ
ผู้ตัดสิน
ผู้ตัดสินครับจะเปลี่ยนตัวครับสจรครับ
ผู้ตัดสินได้ยินแล้วครับ
นำผู้เล่นหมายเลข25ออกครับและส่งผู้เล่นหมายเลข22ลงเล่นแทนครับ
22ลงเลย22ลง25
เรื่อยๆเติมไม่ต้องวิ่งเร็ว
นะครับนี่นะครับเป็น
เติมเรื่อยๆเติมเรื่อยๆ
ตัวหลักตัวหนึ่งของลาดกระบังแล้วก็22กับ21นะแตะมือกันออกนะฮะ ว่าอย่างสวยงามเลยวันดีเลย <laughs> เอาน้ำแข็งก้อนเย็นๆสักก้อนหนึ่ง เลือกเอาก้อนไหนก็ได้เย็นๆ
ลูก เตะจากมุมของทางมสวนะครับเปิดโดยหมายเลข11
กิน ลูก
ลูก
เตะมุม
เตะออกนอกสนามไปก่อนแล้วนะครับ
นะออก ด้านหลังไป นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะ โอเค
ประตูลง ต้องระวังนะ
ลูกออกแล้วครับลูกออกลาดกระบังได้ทุ่ม ลาดกระบังได้ทุ่มนะ ก็ <coughs>
ทุ่มของทางสจรนะครับ ทุ่มมาให้กับหมายเลข23
ถ้าจะดูว่าลูกออกหรือไม่ออกฮะให้ดูผู้ตัดสิน หรือไลน์แมนนะฮะถ้าไลน์แมนยกธงว่าออกก็คือออก <laughs> มันเถียงกันยากนะครับ คล้ายๆลูกล้ำหน้าแหละ <laughs> เอาละครับลาดกระบังได้ลูกเลยครับลาดกระบังมีโอกาสบุกขึ้นมาแล้วก็เบอร์22จับลูกพลาดไปนะครับ เบอร์22เบอร์22ก็เป็นนักตะกร้อด้วยนะฮะตัวฟาดของลาดกระบัง
นะครับตรงนี้
เอาละครับเอาละครับ ตอนนี้ก็ บอลยังสูสีดูดีกันอยู่ นักกีฬาก็เรียกว่าต้องโอ้โหต้องหายใจทางปากกันเลยทีเดียว ตัว stopper ของ มอซอ แล้วก็ ลาดกระบังยังขึงเกมไม่ได้อยู่ ตอนนี้23สาโรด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 ยังประกอบอยู่สาโรดนี่กองหน้าตัวเป้านะวันนี้เล่นเป็นปีกซ้ายนะ รอจังหวะสาโรดหนึ่งหนึ่งสักจังหวะหนึ่งสาโรดจะจัดให้
นำหมายเลข6ออก ส่งหมายเลข9เข้าแทน
บอลกำลังสนุกเลยครับ บอลยังสูสีกันอยู่นะครับ โอ้โห มาช่วงท้ายเกมนะครับมาช่วงท้ายของการแข่งขันนะครับตอนนี้มสวยัง เสมอกับลาดกระบังอยู่0-0นะครับ
แล้วเล่นเร็วเลยฮะ เปิดเข้ามาด้านใน
ไล่ไล่พี่บอลไล่ไล่
เอาละฮะ
ไม่ไหลไม่เป็นไรไหลไม่เป็นไรครับ
โอเค เดี๋ยวผมขอหยุดคลิปนี้ไปเท่านี้ก่อนเพราะว่า ค่อนข้างนานแล้ว โอเค
อาจารย์เขาได้ยิน